ไม่
เราพูดจริง เราเคยตบคนแรงแดงมาแล้ว
ไอ้ที่เลย
ไม่ได้ขี้โมนะ อ่ะอันนี้เรื่องจริง เราเคยตบแรงแดง
ไม่เชื่อหรอก
เอ๊ะทำไม
ขนาดนั้น
คนตึงอ่ะเลยโง่แล้วก็เลยละเล็งหัวแล้วก็ปัง
อืม
First blood.
แตก
พี่เขาติดลุมอยู่ <laughs> พี่เขาคุยกับผู้บ่าว พี่เขาเลยยังไม่ได้เล่นอ่ะพี่เขาเลยล้มก่อนเพื่อน
อย่าไปมันมีคน
อุ้ยกลัวจังเลยอ่ะอุ๊ยกลัวจัง อุ้ยข้างบนก็มีนะ
ล้มแล้วหนึ่ง เข้ามาเข้าบ้าน
มีนะ
เข้าบ้านก่อน
อ้าย จำมันอ่ะ
แตกสอง
Double kill.
เอ้ยชื่อกันเหรอ ติดมาก
บอกแล้วมันต้องมีทางชนะถ้ามี pro player อย่างเรา
อย่างนี้ไม่ว่าลูก